ขนาด
นี่ครับโอ้โห พระจันทร์ครับพระจันทร์
แม่ไอ้ขยะวิ่ง
ไม่ไม่ไม่รู้ว่ากล้องนี้มันมันจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับพระจันทร์นะครับ ช่วงนี้ก็เอ่อช่วงเวลาเย็นๆนะครับผม
จ้ามี
พามาดูบรรยากาศ
ห่วงวิยาเล่นเกม
ดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ
ห่วงวิยาเล่นเกม
ใกล้จะค่ำตอนนี้ก็สิบแปดนาฬิกา
ห่วงวิยายิง
สิบแปดนาฬิกาสี่นาทีนะครับแต่ว่า
แม่ อัน
แดดยังออกอยู่เลยนะ
มุดเหลืออายุน้อยๆอันไอ้ยูขี่หลังงูใหญ่อะ
ดูครับเรามองเห็น เห็นพระจันทร์อยู่ข้างบนนะครับพระจันทร์หรือว่าเดือนนะครับ เอ่อ ภาษาไทยเราเรียกเดือนหรือ
บิ๊กบิ๊ก
หรือว่าภาษาอีสานเรียกอีเกิ้งนะครับ
บิ๊ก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 
ภาษาอีสานเรียกอีเกิ้ง
บิ๊กบิ๊ก
ส่วนภาษาอังกฤษเรียกว่า moon นะครับภาษาอังกฤษเรียก moon ส่วนภาษาเหนือเรียก ก็เก๋อนะครับ
ไม่ใช่ก็เกิดที่ไหน
<laughs> ภาษาเหนือเรียกว่าก็เก๋อนะครับนะครับ
ไม่ใช่ก็เกิ
พระ
ด
พระพระจันทร์เนี่ยเขาเรียกก็เก๋อนะครับ
ไม่ใช่ก็เกิด
ภาษาเหนือเรียกก็เก๋อภาษาอีสานเรียกอีเกิ้ง
ไม่ใช่ก็เกิดไม่ใช่ก็เกิด
อ่าอีสานเรียกอีเกิ้งนะครับอังกฤษเรียก moon อ่า moon ภาษาไทยเรียกสองชื่อนะครับพระจันทร์ก็ช่างเออพระจันทร์ก็ได้เดือนก็ได้นะครับ เดือนละเดือนละดาว
มันไม่ใช่เป็นเดือดที่ไหนนะ
เนี่ย มันยังไม่มืดนะครับแต่มองเห็นชัดเจนแล้วครับเนี่ยมองเห็นแบบว่ามันเป็นแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์นะ ทำให้มองเห็นพระจันทร์เป็นสีขาวในยามกลางวันเช่นนี้ นะครับมันเป็นแสงสะท้อนจริงๆเดือนมันไม่มี พระจันทร์มันไม่มีแสงในตัวเองนะครับ มันก็อาศัยแสงสะท้อนจากพระอาทิตย์นะครับหรือว่าดวงอาทิตย์ ที่ส่องไปนะครับที่สามทำให้เห็นเป็นสีขาวเช่นนั้นเป็นแสงสะท้อนลงมาอย่างพื้นโลกเรา
เออมันเป็นดวงจันทร์
ก็ ช่วงไหนที่พื้นโลกเราช่วงไหนที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับ มันก็จะส่งแสงลงมาที่พื้นโลกในยามกลางคืนนั้น ทำให้เกิดความสว่างก็เป็น
ปอ
แสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับผม
กูเตือนแม่ออยเห็นงูอันใหญ่นะ
ฮะ
งูใหญ่ขนาดนะ
นี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นนะครับ
นี่คือมึง ยังไม่
บรรยากาศยามเย็นหกโมงนะครับหกโมงกว่าแล้วยังแดดออกอยู่เลยเนี่ย
อ่าน
ยังมีแสงแดดอยู่เลยนะครับ
ยังไม่
นี่ต้นคูณนะครับโอ้โหต้นคูณดอกสีสวยมากเลยนะเป็นสีเหลือง ดอกคูณเสียงแคน
หนูค่ะ
แต่ทางเหนือไม่มีเสียงแคนนะครับ มีแต่ดอกคูณแต่ไม่มีเสียงแคนนะครับ ถ้าเป็นทางอีสานเรียกดอกดอกคูณเสียงแคนนะนะ
เหงา
ดอกคูณสีเหลืองสวยงามมากเลยทีเดียว พามาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับยามเย็น ใกล้จะค่ำแล้วหกโมงกว่าแล้ว ดูแดดแดดออกนะครับดู หกโมงกว่าแล้วครับแต่แดดโอ้โหดู ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วครับ
ไม่ได้เลยไม่ต้องยกมือนะ
ดวงอาทิตย์
คือเรื่องไม่เอา
ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วครับตอนนี้ครับ หกโมงกว่าแล้วดูแดดเนี่ย ยังแรงอยู่เลย แดดยังแรงอยู่เลยครับ
อย่าอย่าชุบเบอร์นี่ลูก
อ่า
ลูก
การถ่ายย้อนแสงอย่างนี้ก็เป็นการทดสอบประสิทธิภาพของกล้องเหมือนกันนะครับ ว่ากล้องจะแน่แค่ไหน ถ้าถ่ายย้อนแสงแล้วมันเห็นชัดเนี่ยถือว่าถือว่าใช้ได้นะครับกล้องเนี่ย เป็นการทดสอบกล้องเหมือนกันนะครับ
อย่า อย่า
ถ่ายย้อนแสงได้หรือเปล่าเห็นชัดเจนหรือเปล่านะครับ
อย่า อย่าอย่าอย่า อย่า อย่า อย่า
นี่ครับโอ้โห ย้อนแสงย้อนแสงย้อนแสง หกโมงกว่าแล้วคิดว่าน่าจะประมาณหนึ่งทุ่มถึงจะมืดนะ กว่ากว่ามันจะมืดน่าจะประมาณหนึ่งทุ่มนะครับหรือว่าทุ่มครึ่งอะไรประมาณนั้นครับ
อย่า
ทุ่มครึ่งน่าจะมืดอ่ะเพราะว่าช่วงนี้ยังถือว่าเป็นหน้าแล้งอยู่นะหน้าร้อนอยู่
อย่า อย่าอย่าอย่า
ถึงแม้ว่าจะเข้าเดือนพฤษภาแล้วก็ตามแต่ว่า
มาเต้นนะเกิบลุด
มันก็ยังร้อนอยู่นะ กว่าจะ
โอ้ยจะเดินไปไหน
กว่าจะมืดก็น่าจะประมาณหกโมงเออประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับถึงจะมืดนะ นี่คือหกโมงเย็นนะครับดูแสงแสงแดดแล้วนะ แสงแดดช่วงหกโมงเย็นขนาดเนี้ยนะ มันเหลือเชื่อมากเลยนะ โอ้โหดูเสียงกบเสียงเขียดร้องกันระงมเลย เพราะว่าเมื่อคืนหลายคืนที่ผ่านมามีฝนตกในยามราตรีนะครับ ก็ทำให้ มีกบเขียด
อ๋อ ไอวินได้ยินเสียงเพลง
เสียงกบเขียดและอึ่งอ่างนะครับอึ่งอ่างร้องกันระงมเลยทีเดียว อึ่งอ่างก็เยอะนะครับบางคนก็ไปตกไป ไปจับอึ่งมาต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะครับโอ้อร่อยมากเลยแซ่บหลาย ลำแต่แต่ครับ
แซ่บนะ
ลำแต่แต่ครับ
อีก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 
โอ้ดอกคูณนี่ก็สวยนะครับนี่ดอกคูณเนี่ยดูดู
ดอกคูณนี่ไหน
สวยมากเลยอะดอกคูณเนี่ยดูดิดูดิ
ว่ายังไรดอกมันเหลืองนะ
เนี่ยนี่เขาเรียกดอกคูณเนี่ย สวยมากเลยนะ โอ้
จ้า จ้า
สวยจริงเลยสีเหลืองอาราม สีเหลืองอารามครับ ดอกคูณ
เอ๊ะ
ดูอีเกิ้งครับอีเกิ้ง
แม่ก็ยังมาเดินมานี่ เดี๋ยวก่อน
โอ้ท้องฟ้ายามเย็นเนี่ยมันสวยงามมากเลยนะครับมันออกสีแบบ สีฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่าสีฟ้าจริงๆนะ อ่าเป็นการทดสอบ เลนส์ของกล้องนะครับว่าจะถ่ายออกมาได้สวยงามขนาดไหนนะครับ
พ่อ แม่ไอครับ
ถ้าเป็นกล้องที่คุณภาพไม่ดี
เมื่อไรลุงกินน้ำจะออกไหมฮะ
เวลาถ่ายขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยสีมันจะออกผ้ามันจะขาวไปเลยครับ
ฝนตกทุกวันลุงกินน้ำก็มาออกนะ
มันจะออกขาวไปเลยครับแต่นี่มันออกสีฟ้า สดใสมากเลยครับสวยมากเลย
ได้ฮะก็อยากให้ลุงกินน้ำมา
นี่ครับสีฟ้า มองเห็นนกบินบนท้องฟ้านะครับ
ตอนลุงกินน้ำมันมีไหนฮะกูเตือมันยังออก ไอ้ต๊ด จะปัดดิ อีอีอุ้ย บอกบอก แม่ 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 แม่
มาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
ตามแล้วตามแล้ว
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
แม่ทำท่าอะไรอ่ะ
ตามมาแล้วตามมาแล้ว โอ้โห <laughs> ตากลับจากนามาตาไปตัดหญ้ามาดู
ไอ้ต๊ด
เครื่องตัดหญ้านะ
ไอ้ต๊ด
โอ้
คำ คำ คำ
ไอ้มอนไอ้มอนไอ้มอนเห็นตามมาแล้วมันจะอ้อนละจะให้ปล่อย เครื่องตัดหญ้า
แม่ก็ขยันยืนพอนะ มาโตเพราะว่าอยู่แข็งแรง